สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเล่าข่าวสจล.และดิฉันสุกมลจันจรค่ะ สัปดาห์นี้เรายังคงมีกิจกรรมข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆ มาให้ได้รับทราบกันค่ะ สจล.จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการก่อสร้างทางยกระดับศรีนครินทร์สุวรรณภูมิ เพื่อให้เกิดการรับรู้และมีผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุด เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.คมสันมาลีศรีอธิการบดีสจล.รองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนิน รองอธิการบดีฝ่ายกายภาพ สิ่งแวดล้อมและทรัพย์สิน จัดประชุมแสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากโครงการก่อสร้างทางยกระดับศรีนครินทร์สุวรรณภูมิ ณ ห้องประชุมแคแสด อาคารกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สจล.โดยมีผู้แทนชุมชน ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ผู้บริหารสจล.หน่วยงานภายในของสจล.บุคลากร เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ เนื่องจากเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 เรื่องผลกระทบของโครงการก่อสร้าง ทางยกระดับศรีนครินทร์สุวรรณภูมิ ต่อประชาชน ณ ห้องประชุมอาคารสมาคมศิษย์เก่า สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งสจล.พบว่าประชาชนบางส่วนยังไม่ได้รับทราบถึงผลกระทบของโครงการอย่างชัดเจน จึงต้องการสื่อสารกับประชาชน เพื่อให้มีการแสดงความเห็นและรับฟังความคิดเห็น เกิดการรับรู้ร่วมกันมากที่สุด และจากการประชุมในครั้งนี้ ในที่ประชุมทุกฝ่ายมีความคิดเห็นตรงกันว่าไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างทางยกระดับดังกล่าว ถึงแม้ว่าจะมีการปรับรูปแบบเป็นการก่อสร้างทางยกระดับทางฝั่งทิศใต้เพียงฝั่งเดียว ทั้งนี้ประชาชนก็ยังคงได้รับผลกระทบ ทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม มูลค่าทรัพย์สิน รวมถึงต้องมีพื้นที่บางส่วนถูกเวนคืน โดยสจล.ได้มีข้อเสนอแนะให้เปลี่ยนเป็นการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดิน แทนการสร้างทางยกระดับ ถึงแม้ว่าการใช้งบประมาณมากกว่า แต่ในระยะยาวก็คุ้มค่า และทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด หลังจากนี้จะรีบจัดตั้งคณะทำงาน ประกอบด้วยอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญจากคณะต่างๆของสจล.เช่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ คณะวิทยาศาสตร์ เพื่อดำเนินการร่วมกันศึกษาข้อมูลในการก่อสร้างอุโมงค์ การออกแบบ คำนวณงบประมาณในการก่อสร้าง เพื่อนำข้อมูลต่างๆ มาสนับสนุนการก่อสร้างแบบอุโมงค์ คาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการศึกษาประมาณ 3 สัปดาห์ ทางด้านผู้แทนชุมชนและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ก็มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน คือเห็นด้วยกับสจล.ที่เสนอแนะการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดิน และอยากให้สจล.ช่วยผลักดันเพื่อให้เกิดโครงการที่มีผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุด ทั้งนี้หากคณะทำงานได้รวบรวมข้อมูลต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเชิญผู้แทนชุมชนประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยมารับฟังการนำเสนอข้อมูลในการประชุมครั้งต่อไป OSDA เชิญผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมประชุมสัญจรกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1/2567 จัดที่ KLLC สจล.เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสัญจรกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1/2567 ภายใต้หัวข้อนิสิตนักศึกษาคือหัวใจของจิตสาธารณะในวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือ KLLC มีกิจกรรมปาฐกถาพิเศษหัวข้อจากประสบการณ์นักกิจกรรมโดยรองศาสตราจารย์ดร.คมสันมาลีศรีอธิการบดีสจล.และกิจกรรมบรรยายหัวข้อกิจกรรมคือคำตอบของความสำเร็จโดยดร.อัจศรีหอำไพ เสวนาหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจเช่นสรรสร้างกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์เสน่ห์ของการทำกิจกรรมในมุมมองของผู้นำนักศึกษาโดยผู้แทนผู้นำนิสิตนักศึกษา 4 ภูมิภาค และมีการประชุมระดมสมองของนักกิจกรรมหัวข้อกิจกรรมไม่ใช่ข้อสอบคำตอบจึงไม่มีถูกผิดการจัดกิจกรรมดังกล่าวทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการในด้านกิจการนิสิตนักศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานกายภาพจัดกิจกรรมแก้วเดียวแก้วใจที่ KLLC วันที่ 4 เมษายน สำนักงานบริหารทรัพยากรกายภาพและสิ่งแวดล้อมเชิญชวนชาวสจล.นำแก้วน้ำส่วนตัวมารับเครื่องดื่มชาไทยในกิจกรรมแก้วเดียวแก้วใจจัดวันที่ 4 เมษายน 2567 ณ สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือ KLLC เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ชาวสจล.ช่วยกันลดการสร้างขยะจากแก้วพลาสติก สำนักหอสมุดกลางแจ้งผู้ยืม Notebook iPad Apple Pencil นำส่งคืนภายในวันที่ 9 เมษายนนี้ สำนักหอสมุดกลางสจล.แจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ใช้บริการยืม Notebook iPad Apple Pencil ให้นำมาส่งคืนภายในวันที่ 9 เมษายน 2567 ที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนหอสมุด ชั้น 3 อาคาร A สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ในวันและเวลาทำการ เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้นำอุปกรณ์ต่างๆ ไปตรวจเช็คสภาพให้พร้อมใช้งานครั้งต่อไป และจะทำการเปิดให้ยืมอีกครั้งในวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เชิญชาวสจล.ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรและรดน้ำขอพรเนื่องในวันสงกรานต์ สำนักงานบริหารงานทั่วไปและกิจการพิเศษสจล.จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสงกรานต์ในวันอังคารที่ 9 เมษายน 2567 โดยจะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป ที่ลานอเนกประสงค์ชั้น 1 อาคารสำนักงานอธิการบดี จากนั้นเป็นพิธีรดน้ำขอพรนายกสภาสถาบัน อุปนายกสภาสถาบัน กรรมการสภาสถาบัน อดีตอธิการบดี และผู้อาวุโส ณ อาคารนวัตกรรมเฉลิมพระเกียรติและหอพระราชประวัติรัชกาลที่ 4 สจล.จึงขอเชิญชวนชาวสจล.สวมใส่ผ้าไทยหรือเสื้อลายดอกเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ คณะวิทยาศาสตร์เปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา เข้าร่วมโครงการ Xcer-Science at KMITL โครงการ Xcer-Science at KMITL ค่ายพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ สจล.โดยในครั้งนี้ได้จัดกิจกรรม Coding and Robot Car การเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมรถหุ่นยนต์ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำโครงงานวิจัย เช่นโครงงาน IoT รับสมัครนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาทุกชั้นปี ที่มีความสนใจเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ เข้าอบรมในวันที่ 27 เมษายน 2567 ภายหลังการอบรมน้องๆจะได้รับใบประกาศนียบัตร เปิดรับสมัครถึงวันที่ 21 เมษายน 2567 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและค่าสมัครได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-659-5254 และนี่คือข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้รับทราบกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก KMITL Union สำนักงานบริหารทรัพย์สินสจล.ค่ะ และในช่วงนี้หากใครสนใจเสื้อโปโลสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์ 72 พรรษา สามารถสั่งจองได้ที่ร้าน KMITL Union ถึงวันที่ 5 เมษายนนี้เท่านั้น ในราคา 359 บาทสำหรับผู้สั่งจอง โดยสินค้าจะเข้าร้านประมาณวันที่ 9-11 เมษายน ซึ่งทางร้านจะประกาศแจ้งให้ผู้สั่งจองทราบ ผ่านช่องทาง Facebook KMITL Union ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับเล่าข่าวสจล.และดิฉันสุกมลจันจร สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ